เอ๋ มิรา อวดลุคใหม่สุดแซ่บไม่เหลือเค้าเดิมสมัยคบครูไพบูลย์ งานนี้บอกเลยอดีตสามีมีเสียดาย จากกรณีที่นายห้างชื่อดังอย่างประจักษ์ชัยไหทองคำได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแจ้งข่าวว่าเด็กปั้น ค่ายไหทองคำคนใหม่อย่างเอ๋ มิรา นั้นได้โดนหมายศาลฟ้องหมิ่นประมาทเป็นจำนวนเงินมหาศาลถึงหนึ่งล้านบาท จากอดีตสามีอย่างไพบูลย์แสงเดือน หลังก่อนหน้านี้ เอ๋ มิรา ได้ไปเปิดใจถึงเรื่องราวในอดีต กลางรายการโหนกระแส และล่าสุดไพบูลย์นั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสเป็นครั้งแรกและได้พูดถึงประเด็นการฟ้องอดีตภรรยา และดูท่าทางจะจบได้ยากโดยไพบูลย์นั้นได้ถึงกับยกมือไหว้เอ๋ มิรา กลางรายการ และมีช่วงหนึ่งในรายการ เอ๋ มิรา ประกาศท้าสาบาน ไพบูลย์ ต่อหน้าพระพรหมหลังออกรายการโหนกระแส โดยการสาบานคาดว่าน่าจะเป็นหลังวันที่ สอง พฤศจิกายน เพราะศาลจะมีการนัดไกล่เกลี่ยนัดแรกในกรณีที่ ไพบูลย์ยื่นฟ้อง เอ๋ มิรา หนึ่งล้านบาทและกระต่ายพรรณนิภา ก็ได้ฟ้อง เอ๋ มิรา อีกหนึ่ง ล้านเช่นกัน และในวันนี้ทีมข่าวจะขอพาทุกท่านมาชมภาพปัจจุบัน เอ๋ มิรา อวดลุคใหม่สุดแซ่บไม่เหลือเค้าเดิม งานนี้อดีตสามีมีเสียดายงานนี้เธอนั้นจะสวยขึ้นมากขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ